ปี 9 เดือนแล้วที่คบกัน มีอะไรไม่พอใจตรงไหนมั่ง
ไม่มีค่ะ
ไม่พอใจไม่สบายใจ รับตรงไหนไม่ได้ บอกมา
ไม่มีค่ะ
ไม่มีสักอย่างเลย เต็มใจที่จะไปต่อไหม
ก็คอยดู
คอยดูตอนไหน คอยดูตอนไหน
ตอนหน้า
อ้าว แสดงว่าไม่เต็มใจจะไปต่อ <laughs> เช็ดขี้ตาหน่อยนะ ทิชชู่ก็ทิ้งไปหมดเลย สรุปว่าพอใจทุกอย่างใช่ไหม มีความสุขดี ใช่ไหม ตามนี้นะครับทุกคน